สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ จัดแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โลกค่ะ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มิสเตอร์โมริซิไอ สุไลมาน ประธานสภามวยโลก เป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โลก รายการ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย World Championship Showdown ในรายการ Amazing มวยไทย Festival สองพันยี่สิบสาม มีพันเอกธนพล ภักดีภูมิ เลขานุการบริหารสภามวยโลกมวยไทย แขกผู้มีเกียรติโค้ชและนักมวยทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมาก ร่วมรับฟังที่ลานอเนกประสงค์โรงแรมสวนสนหนึ่ง สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนปฏิพัฒน์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามที่กองทัพบกร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดงานมวยไทยเฟสติวัล ที่อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ โดยในวันที่ หก กุมภาพันธ์ มีการแสดงไหว้ครูมวยไทยครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และโชว์แม่ไม้มวยไทยด้วยจำนวนคนที่มากที่สุดในโลกกว่า ห้าพัน คน เพื่อบันทึกลง Guinness Book World Record นำโดยบัวขาวหรือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆ เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระสันเพชรที่ แปด หรือสมเด็จพระเจ้าเสือ โดยมีพื้นที่จัดงานทั้งหมด สาม แห่งคืออุทยานราชภัฏสวนสนปฏิพัฒน์และพื้นที่อำเภอหัวหิน โดยพลตำรวจเอกโกวิท ภักดีภูมิประธานสภามวยแห่งเอเชีย ดับเบิลยู บี ซี เอเชีย ได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมสนับสนุนในพื้นที่สวนสนปฏิพัฒน์พร้อมเชิญมิสเตอร์โมริซิไอ สุไลมานประธานสภามวยโลกชาวเม็กซิกันมาเป็นประธาน มิสเตอร์โมริซิไอกล่าวว่ามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับกองทัพบก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทุกภาคส่วน ในการเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ ซึ่ง ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย ได้ใช้พื้นที่สวนสนปฏิพัฒน์จัดกิจกรรมสนับสนุนมวยไทยหลายอย่าง เช่นสัมมนามวยไทย อบรมผู้ตัดสินมวยไทย อบรมผู้ฝึกสอนมวยไทย การฝึกมวยไทยกับซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก การแข่งขันมวยไทย ซึ่งมีนักกีฬาและผู้สนใจมากกว่า ยี่สิบ ประเทศ Amazing มวยไทย Festival สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่หัวหินนี้ ภายใต้นโยบายของกองทัพบก ที่ต้องการส่งเสริมให้มวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติและเป็นมรดกทางวัฒนธรรม สามารถต่อยอดและสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ ซึ่งตรงกับนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาโดยใช้มวยไทยเป็นสื่อกลาง จึงเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในทุกด้านทั้งในด้านการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และกีฬายอดนิยมระดับโลก รวมถึงเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย และมาเยือนถิ่นกำเนิดของกีฬามวยไทย สำหรับการแข่งขันวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ มีมวยชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย สี่ คู่ เป็นชาย สอง รุ่นและหญิง สอง รุ่น และจะมีการชกชิงเข็มขัดแชมป์รายการพิเศษ สาม เส้น คือเส้นแรกเข็มขัด Amazing มวยไทย ซึ่งเป็นเข็มขัดที่ออกแบบขึ้นเป็นพิเศษ และเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือกันระหว่าง ดับเบิล บี ซี มวยไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และการกีฬาแห่งประเทศไทย เข็มขัดเส้นที่สองจะเป็นยิ่งกว่า Limited Edition กับเข็มขัดแชมป์ที่เชิดชูเกียรติตำนานปรมาจารย์มวยไทยมาอยู่ในเข็มขัด นั่นก็คือเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยนายขนมต้ม คือนำเอาสิ่งที่นักมวยไทยยึดถือมาเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นความภูมิใจมาเป็นความหมายของความภาคภูมิใจ ความสง่างามและตำนานของมวยไทย ซึ่งเข็มขัดเส้นนี้ใครได้ครอบครองจะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์และตำนานของมวยไทยคนต่อไป เส้นที่สามเป็นเข็มขัดแชมป์ของนักมวยหญิง ซึ่งมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมกันของสิทธิสตรีในสังคม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักมวยหญิง จึงออกแบบเข็มขัดนี้ขึ้นมาเป็นการเฉพาะ ซึ่งแฝงไว้ซึ่งความหมายความสวยงามและเต็มไปด้วยการสร้าง empowerment ให้กับผู้หญิงทุกคน ส่วนการชิงแชมป์เข็มขัดอีกสี่รุ่น จะเป็นการชิงแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย ซึ่งเดิมพันด้วยตำแหน่งแชมป์โลกและ Green and Gold Belt อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจที่นักมวยทุกคนทั่วโลกรู้จักเป็นอย่างดี ขณะที่มวยไทยสมัครเล่นจะแข่งขันวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ เพื่อเก็บคะแนนสะสมและคัดตัวไปแข่งขันที่ประเทศอิตาลีกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป สปสช.เขต ห้า ร่วมสอบประจวบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคค่ะ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่หอประชุมโรงเรียนประจวบวิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเดชาสิริพิบูลรองผู้อำนวยการโรงเรียนประจวบวิทยาลัย เป็นประธานกล่าวเปิดงานการจัดกิจกรรมอบรมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค ตามโครงการบริการประเมินการเจริญเติบโตและภาวะโภชนาการในกลุ่มเด็กและวัยรุ่น ในพื้นที่เขต ห้า ราชบุรี ซึ่งจัดโดยศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในนามหน่วยงานประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สภาองค์กรของผู้บริโภคร่วมมือกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต ห้า ราชบุรี และสมาคมผู้บริโภคภาคตะวันตก โดยมีนางสาวธนพรบางบัวงามหัวหน้าศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำเจ้าหน้าที่ศูนย์ร่วมให้ความรู้ และมีนางมนทาขนเม่นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เป็นวิทยากร มีคณาจารย์และนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จำนวนกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมนางสาวธนพรบางบัวงามกล่าวว่า ศูนย์หลักประกันสุขภาพภาคประชาชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอิสระจากผู้ร้องเรียนตามมาตรา ห้าสิบ ในพื้นที่เขต ห้า ราชบุรี ประกอบด้วยจังหวัดกาญจนบุรี นครปฐม ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และสุพรรณบุรี เกาะติดสถานการณ์โรคอ้วนในเด็กและวัยรุ่น และดำเนินงานเพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลและโซเดียมสูงในเด็กและเยาวชน ช่วงอายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปีมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้โครงการบริการประเมินการเจริญเติบโตและภาวะโภชนาการในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นในพื้นที่เขต ห้า ราชบุรี ทั้งนี้เป้าหมายเพื่อคัดกรองสุขภาพ และค้นหาภาวะเสี่ยงต่อพฤติกรรมบริโภคขนมขบเคี้ยว และเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงในกลุ่มเด็กโตอายุระหว่าง หก ปีถึง สิบแปด ปี ซึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กำหนดกลุ่มนักเรียนเป้าหมายเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนประจวบวิทยาลัย เพื่อประเมินการเจริญเติบโตและภาวะโภชนาการ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง เปรียบเทียบเกณฑ์อ้างอิงของประเทศให้กับนักเรียน ตลอดจนจัดกระบวนการเรียนรู้ในการให้ความรู้ให้คำปรึกษา รวมทั้งสาธิตการคำนวณน้ำตาล คำนวณเกลือ จากข้อมูลโภชนาการในฉลากขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง อาหารกึ่งสำเร็จรูปและอาหารสำเร็จรูปแล้วนำข้อมูลที่ได้มาเทียบข้อมูลเกณฑ์ค่าสีของฉลากโภชนาการ แบบสีสัญญาณไฟจราจร เพื่อเชื่อมโยงให้นักเรียนเห็นถึงพฤติกรรมการบริโภค ที่อาจนำมาสู่การป่วยเป็นโรคเรื้อรัง เช่นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง โดยเก็บข้อมูลก่อนและหลังดำเนินงานเพื่อเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมการบริโภค ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเปิดสวนชมพู่รับนักท่องเที่ยวค่ะ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่สวนผู้ช่วยชมพู่หวานบ้านหนองงูเหลือม หมู่ แปด ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ของนางสาวนวรัตน์ สริชะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ แปด บ้านนายาง เปิดเป็นสวนชมพู่ของตัวเองให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมชิมรสชาติชมพู่หลากหลายสายพันธุ์ในพื้นที่ สาม ไร่เศษ บรรยากาศกลางสวนชมพู่ที่ออกผลเต็มสวน และจำหน่ายตรงที่สวนและสั่งจองทางออนไลน์ในราคาย่อมเยา ที่สวนมีชมพู่สามสายพันธุ์ได้แก่ชมพู่พันธุ์เพชรสุวรรณ พันธุ์เพชรสายลุง พันธุ์ทับทิมจันทร์ ที่มีรสชาติหวานชุ่มกรอบอร่อย ทำให้มีนักท่องเที่ยวและลูกค้าประจำแวะเวียนมาอุดหนุนกันไม่ขาดสาย อีกทั้งทางสวนยังมีมะพร้าวน้ำหอมตัดสดๆจากต้น ให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกันภายในสวนอีกด้วย นางนวรัตน์สริชะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่า ที่สวนเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสวนช็อปแชะชิม ในสวนสามารถเก็บชิมหรือซื้อสดๆได้จากต้น ทางสวนจำหน่ายชมพู่ทับทิมจันทร์กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ชมพู่เพชรสุวรรณกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ชมพู่เพชรสายลุงกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท และมีแม่ค้ามารับจากสวนไปจำหน่ายขายทางออนไลน์ ลูกค้าสามารถสั่งจองทางออนไลน์ได้ที่ Facebook ผู้ช่วยชมพู่หวาน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง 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 แปด เจ็ด แปด แปด นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเที่ยวชมสวนชมพู่ได้ทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
เอ่อเป็นสวนที่มีชมพู่สามสายพันธุ์นะคะ มีเพชรสุวรรณ ทับทิมจันทร์ และเพชรสายลุงค่ะ เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเชาะแชะชิมได้เลยค่ะ มาเก็บชิมเก็บซื้อกลับบ้านได้เลยค่ะ ชอบลูกไหนเก็บลูกนั้นได้เลยค่ะ Facebook แล้วก็เบอร์โทร Facebook ผู้ช่วยชมพู่หวาน เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง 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 แปด เจ็ด แปด แปด ค่ะ
นายสุริยาศรีนาโคนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอชะอำกล่าวว่า ส่วนนี้มีพิเศษคือสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีเกษตรอำเภอชะอำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามามีส่วนร่วมผลักดันโครงการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเตรียมความพร้อมให้เกษตรกรที่มีการผลิตที่ปลอดภัย ระหว่างนี้อยู่ในระหว่างยื่นขอเอกสารรับรองอย่างเป็นทางการ รวมทั้งลงพื้นที่อบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรที่มีการขอให้เป็นเกษตรกรปลอดภัย จี ไอ พี ส่งเสริมให้เกษตรกรทำ จี ไอ พี เพื่อรับรองว่าเป็นสินค้าเกษตรปลอดภัย พร้อมทั้งทำให้เป็นสินค้า จี ไอ ชมพู่เพชรสายรุ้ง ที่ยื่นเรื่องขอ จี ไอ ของดีเมืองเพชรเร็วๆนี้ จะมีการลงพื้นที่มาตรวจติดตามต่อไป
ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีครับสำนักงานเกษตรอำเภอชะอำแล้วก็หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องครับเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมโครงการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยครับในปีนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเตรียมความพร้อมของเกษตรกรนะครับให้ ให้มีความพร้อมในเรื่องของการผลิตที่ปลอดภัยครับปีนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการยื่นขอเอกสารการรับรองอย่างเป็นทางการครับ
รถไฟบรรทุกหินพุ่งชนรถกระบะรอดหวุดหวิดค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทยงยุทธ ขัตติยะ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับแจ้งเหตุรถไฟบรรทุกหินเฉี่ยวชนรถกระบะ มีผู้บาดเจ็บจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานบางสะพาน ลงตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ บริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟบ้านชะม่วง ตำบลพงประสาท อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบรถยนต์กระบะอีซูซุสีน้ำเงิน ทะเบียนบใบไม้พอพานหกศูนย์หกเก้าประจวบคีรีขันธ์ มีรอยถูกชนบริเวณประตูฝั่งซ้ายและกระจกหน้าแตกพังเสียหาย ถูกลากไปไกลจากจุดตัดข้ามทางรถไฟประมาณ ห้าสิบ เมตร ถลายลงไปอยู่ในบริเวณร่องกลางระหว่างรางไฟฟ้า บริเวณกระบะท้ายรถมีขวดน้ำปลาแตกกระจัดกระจาย ทราบชื่อผู้ขับขี่คือนายต่อศักดิ์เข็มทองอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นผู้ขับขี่ ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่ซ้ายกับบริเวณใบหน้าเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลบางสะพาน ส่วนคู่กรณีทราบว่าเป็นรถไฟบรรทุกหินสำหรับเติมรางรถไฟในการก่อสร้างรถไฟรางคู่ของบริษัทผู้รับเหมา แต่ไม่พบรถไฟขบวนดังกล่าวอยู่ในจุดเกิดเหตุ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำแผนที่จุดเกิดเหตุและเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ ก่อนจะมีการเรียกพนักงานขับรถไฟมาทำการสอบสวน เพื่อสรุปหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายต่อศักดิ์เข็มทอง อดีตเคยเป็นสอบต.แห่งหนึ่งในอำเภอทับสแก และเป็นที่ปรึกษาพรรครองไทยภาคตะวันตกอีกด้วย และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึง cabletv หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ